สวัสดีครับพี่น้องผมพามาหาเห็ดป่าโนนแดงครับมื้อนี้ ให้ข่าวเห็ดไข่ออกครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ได้บ่ได้จังไดเดี๋ยวเฮาค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึงครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากับสิพามาเก็บเห็ดเขาไข่นะคะพิกัดป่าโนนแดงนะคะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อันนี้ เขามากับสวยเติบละค่ะเพื่อสิส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ สองดอกของเราค่ะ โอ้ยมีดก็บ่ได้เอามาสมบัติ ที่จังเอาใส่กระตาอยู่เอาออกที่กัน นี่ค่ะ ปลากระแห้งแน่ละล่ะพี่น้อง มันอันฝนบ่ตกค่ะ ไป ต่อจ้ะ ค่ะพออีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ มาหลุนน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้จักสิมานบ่มานเด้อปลากะแห้งแห้งคนกะหลาย ค่ะ โอ้ พออีกแล้วพี่น้อง เกือบเท่าค่ะแม่งจ๋อเบิด ก็ยังแข็งอยู่ดอกตัวมันหันดอก มาหยิมาหยะ เอาเบิดค่ะมันอึด มันเริ่มว่ายไปแน่ละค่ะ หอมเนาะ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ หอมแห้งพี่น้องเอ้ยมันแห้ง มันแห้งเห็ดหอมแห้ง เห็ดดอกแข็งดอกหอมแห้ง คือกินบ่ หอม พออีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยเหลือตาเขาพี่น้องเอ้ยคนหาสนั่นหวั่นไหว ก็ได้กินได้ยาที่ดอกเนาะ ได้บ่หลายกับสิป่นล่ะค่ะมื้อแรง อีกดอกหนึงค่ะมาเบิ่ง ค่ะ ดอกน้อยๆโอ้ยฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยฝนกะห่างห่าง ดอกแข็งดีอยู่ค่ะแม่งก็กินแน่ คนก็กินน้ำ แบ่งกันกิน โอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ไกลกันนะคะ เพื่อนก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ อุ้ย ดอกงามหลายพี่น้อง แต่มันอยากแล้งเนี่ยเด้อค่ะ มัน อุ้ย ได้ส่ำนี้โอเคเลยค่ะ จูมหน่อยนะคะ พอได้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ค่ะ งามๆ บ่ต้องตัดขายากเลย ตัวนี้ก่อนค่ะ แมงกินค่ะ นี่ค่ะ มา ตัวเทิงๆ ค่ะ นี่ก็ ตัวเทิงๆ ก็งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มพอได้แจ่วแล้วเนาะค่ะ พอได้ป่นแล้ว น้องแข้งตา เขาก็มาพ้อเห็ดเผิ้งเขานะคะ ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ โคนใกล้ๆกัน ไปพี่น้อง มีดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง จูมงามๆเลย โอ้ย เนี่ยซ้ำ ไป ปลาข้างขางนี่เนี่ย หลายอยู่แล้วนะ
อาจจะเป็นเห็ดเผิ้งเขากำนะ ผมว่า นี่ครับ
ถือกินห่วยๆ เกือบพี่น้อง เกือบมาบ่ทัน บานระยะสุดท้าย ไป พี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ หมู่หนึ่ง แต่ว่ามันเฒ่าก็มีเนาะค่ะ ดอกนี้มันเฒ่า เห็นบ่ เขาก็เอาไปเป็นเชื้อปีหน้านะคะ อ่ะ มาเก็บกันจ้ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย ดอกนี้ก็เริ่มเฒ่าแน่แล้วพี่น้อง เอาได้บ่นี่ บ่ได้เอาไปเป็นเชื้อบ่ นี่ค่ะ ดอกนี้ได้น้อยนะคะ เพราะว่ามันฝนบ่ตกค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง คนบ่เห็น เป็นดอกน้อยหลาย คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เต็มป่าอยู่ นี่จ้ะ เห็นบ่ ไป คนมาก เร็วเร็วเร็ว พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ สวยๆ โอ้ย คือหากแน่นแท้ตัวนี้ ดอกน้อยๆ มันแรง ไป เขี่ยออกกิ่งคอมลอมเลยพี่น้อง มันอยู่ใต้ตองจุ่มมันค่ะ ไป เห็ดโผโวอยู่ โอ้ย จ้ะ สวยๆ เลยจ้ะ ไป เขี่ยจนล้มปองงองเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ แมงกินมัน มันล้มเลย คันบ่ออกหลีออกส้นก็บ่ยั่งเนาะ มีดอกเดียวค่ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง จุ่มบักใหญ่ โอ้ย คันมันบานนี่ส่ำหน้าเลยเด้นี่ ใหญ่อีหลี จุ่มใหญ่ๆ งามๆ เลย โอ้ สะออนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ สะออนซ้อน พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดโพน เขาบ่พ้อ เขาหาบ่เห็น เขาย่างกายนั่นดอกหนึ่งน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่ บ่ค่าใบไม้ใบไหลก็บ่ได้เขาเลย พี่น้องเอ้ย คนไต่หลายหลาย หายามกลางเว็นก็เต็มปานนั้น คนหาขายค่ะพี่น้อง เห็ดนี่มันเป็นราคาค่ะ คันคือทางอุบลนี่ โอ้ย สี่ห้าดอกเลยค่ะ 100 200 นะคะ เร็วๆเร็วๆ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เก็บสาบ่ได้แล้วค่ะมดแดงเจาะ นี่ค่ะ ไปไปไปมดแดงมดแดง
<laughs>
ออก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  นี่ค่ะ อุ้ยงามแฮงค่ะ
อย่ามาห่มเนี่ย
ฮะ นี่ อู้ มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องมัน บ่ธรรมดาเลยค่ะ สี่หาจูมนี่ ปนแสบเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยมดแดงกระจอตาละพี่น้อง ค่ะ อุ้ยงามแห้งค่ะไปไปต่อไปต่อ สวยคนแห้งหลาย
เออเออเออ
พอแล้วพี่น้อง จุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ ละคนบ่หูบ่ออกย่างมาหาก็บ่เห็น ออกไปเบิด เราก็ไปสิมาก่อนมารุ่น จ้า โอ้ย เหลือตาเขาพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ ลืบในโกนหลีหูหลีตา ดอกหน่อย มันฝนบ่ตกมันแรง เฮ็ดไข่คือกันบ่มา ไป ไปเบิ่งอีกดอกหนึงค่ะ อันนี้จูมค่ะ จูมกับจูมแค่ๆ มันบ่ถือฝนบ่มีฝน งามอยู่ อ่ะ พี่ดอกหนึงบ่ หอมหอมเด้พี่น้อง หอมอีหลี นี่ค่ะ คันมันมีฝนมัน
เฮ้ยสองดอกสามดอก
อู้
อู้
คันมันมีฝนมันก็สิดอกใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้องนี่มันฝนมันแรงนะคะ
วันนึงเห็นดอกเดียววันนี้
วันหนึ่งเห็นดอกเดียว
<laughs> เปิดออกมาสามดอกพี่น้อง
<laughs> โอ้ย นี่ค่ะโอ้ยจูมงามหลายพี่น้องเลยมื้อนี้ได้แต่เฮ็ดจูม งามงามเลยจ้ะ
อัปเดตกับตาเนี่ยเบิ่งที่ละครับพี่น้องอุ้ย
นี่ค่ะ
นี่แต่เห็ดไข่ว่าต่อยครับ
เบิ่ง คอยหาไปนำกันค่ะพี่น้อง
ครับ ซอยกันอนุรักษ์เด้อครับ ป่าโนนแดงครับ ยังสิเป็นแหล่งอาหารให้พี่ให้น้อง อีกหลายรุ่นหลายสมัยครับ
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง อย่าตัดไม้ทำลายป่า อย่าทิ้งขยะนะครับ
ขยะก็หลายหลายมีหอดหอแพมเพิร์ส
ครับพยายามรักษา
อ่ะ
ซอยกันครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
ดูแลซอยกันครับ
คือดึงยากแท้
เป็นหอดที่สร้างรายได้ให้พี่ให้น้อง เป็นหอดหมองกินหมองอยาก
ค่ะ
หอด
ฝากในเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกหอดหลานเลยครับ ดูแลรักษาซอยกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ป่าโนนแดงครับ ฝากช่องนั้นด้วยครับเฮียโอ Channel ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้อง
โอ้มาหอมจัง หอมเห็ดเขาอยู่ทำไมเลย